เขาก็ไปวัดกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตั้มคนโก้
เข้าวัด
Channel ครับ
เขาจะฟ้อง
วันนี้จะพามา ตกปลากระพง เราอยู่ที่ไหนก็
แหมดำ
แสมดำ ที่ปลากระพงแสมดำ แต่บรรยากาศ สงสัย ถ้าจะเหี่ยวมากล้าว่านี่ เนี่ย ป่าแตกหึ่มเลย ไม่ใช่กระพงเด้อปลาหมอคางดำ บรรยากาศ เช้าเช้า มีฝนตกโปรยปลายเล็กน้อย ผู้ร่วมอุดมการณ์ อยู่ทางนี้ ใกล้ได้เวลาแล้วครับตอนนี้
เว้ย
ข้างซ้ายพอสุดก่อน
เอาปลาไหลผัดเผ็ด
เข้าป่า
เอาเลยนะเอาเลย เอาเลย
ตกลงมันกันหรือมันเกี่ยว
เอาเร็วเร็ว
บอก
เอาแถวนี้เลยเขาเกี่ยวมากันทั้งนั้นเลย
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ตัวบอก
ผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว การปอกปอกเด้ง พอถึงเวลา
หาย 6 โมง
ไอ้นี่ก็ตกใส่ตุ้มนึง
โอ้ยทุ่มหนึ่งไม่รอแล้วยุงมันเอาเข้าไปโน่นน่ะ
ลุงหามแน่
เออ ยุงมันพาเข้าไปในป่านะ มันรอเราเข้าไปจัดการในป่ามันหามไปเลยอ่ะ แถวที่นะ หยอดไปแล้วแม่งคอดังกืดกืดกืดยังกับลูกปืน ตอน5 ทุ่มกว่าถึงเที่ยง
ไม่ใช่เนาะ
กลับไปถึงแล้วเอาปลาชุบน้ำ มับมับเมามับ ยกก็ยก
ยกก็ดี
เออไม่ได้เรา ก็ซื้อสักตัวก็ไปนึ่งให้ไอ้เหม่งกินหน่อยดิ
ตอนนี้ผู้จัดกำลัง กู้กันอยู่นะครับ
คุยกัน
ว่าจะเอาจะได้เพราะว่าตั้งแต่เช้ามา ปลาขึ้นยังไปถึง20 ตัวเลยครับ ตอนนี้ผู้จัดกำลังคุยกันว่าจะยกทริปแล้วคืนเงิน ให้กับผู้ตกปลาตามจำนวนคน ให้ครบทุกคนและก็ครบทุกบาททุกสตางค์หรือว่ายังไง ปลาที่ได้ขึ้นมา จะให้ช่างออกหรือว่า จะปล่อยขึ้นบ่อ อันนี้เขากำลังอ้วนอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าสรุปแล้วจะได้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสงสัยทริปนี้เขาจะเฟลอีกแล้วครับ โอ้ยตายแห่แล้วไปทริปไหนกับเฟลเลยช่วงนี้ ถ้าเขาไม่คืนตังก็เขาน่าจะให้ไปเลยแหละ
เราไม่ใช่ลำบากซื้อน้ำแข็งกันอยู่
สรุปว่าทริปนี้ยกครับ
โยสระอียก
ก็เอาไว้
วันว่างฮะ
วันว่างจะเปิด
ซ้ำ
ซ้ำฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับ
แล้วมันจะว่างตรงกันเหรอ
แต่ว่า นักตกปลาก็โวยวายนิดนึงเพราะว่าบางคนก็บ่ว่างบางคนก็ทริปเต็มทั้งเดือนนะเดือนนี้
ตรงกันหรือเปล่า
เปิ้นแต่ก็ยังว่าเปิ้นสรุปมาจะอี้เขาก็
ไว้อะ
ตามนั้นเสียงข้างมาก สำหรับทริปนี้แล้ว บ่ได้สักตัวครับ2 คนนะต้น
เบิร์ดคำสิเว้าบอก
น้อยใจครับผมตายหาไปแล้ว
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อครับเด้อ ทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ